ออกจากพูลวิลล่าไปจ้า ลำตะคองเขายายเที่ยง วิวหม่องนี้งามงาม คือเหลียวไปเห็นเขายายเที่ยงทั้งเบิดเลยแม่นบ่ เขาเอิ้นเขายายเที่ยงบ่ แล้วก็ถนนหม่องนี้ ไปยามใดก็บ่เคยเบื่อ ถ่ายตลอด ถ่ายทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ เป็นวิวที่แบบมองยามใดก็บ่เคยเบื่อ กายลำตะคอง ข่อยอยากจอดลำตะคอง ชินกรบ่เคยจอดให้จักเทื่อ รอบนี้ข่อยได้จอด มาแวะจุดชมวิวลำตะคอง วิวจึ้งแฮง งามแบบฟ้าเปิดแหม ข่อยมาตอนพายุเข้าพอดีเด้ แต่ว่าเป็นโชคดีแฮง เจ้าเบิ่งขี้ฝ้าติล่ะ ป๊าด ถ่ายรูปออกมาแล้ววิวจึ้งมาก ผู้ใดกายไปมีโอกาสต้องแวะเด้อลำตะคอง อย่าขี่กายเด็ดขาด ข่อยหลงรักโคราชแล้วล่ะ หม่องเที่ยวหลายแฮง วิวก็ดี แต่กี้หลงรักเลยเด้ บัดนี้มาหลงรักโคราช บัดทีนี้พากันบุกขึ้นมาฮอดเดอะแพนดอร่า ทางขึ้นนี่โอ้ โคตรสวิสวัสดซิกแซกขึ้นเขาเลยล่ะ ทางก็เป็นสูกเป็นสูกเนาะ น้ำมันไหลลง แล้วก็ขึ้นเขาแงะๆๆ มาฮอดก็ย่างใส่สั่งกาแฟก่อนเลย บ่แม่นข่อยกินชาไทย บ่ได้กินกาแฟ ชินกรกินสตรอเบอรี่นมสดพุ้นแหล้ว ได้น้ำแล้วเฮาก็ย่างขึ้นมาเทิงพี้ บรรยากาศดีดี ใช้คำนี้ได้เปลืองอีหลี ก็แบบสูดให้เต็มปอดไปเลยจ้า น้ำเขาเจ้าก็แซ่บๆ ชาไทยแบบหวานๆ มันๆ อร่อยดีจังเลย แล้วก็มีสกายวอล์กตรงนี้น้อยๆ ให้พร้อม โอ้ย อย่าว่าบ่เป็นตาย้านเด้อ เป็นตาย้านอยู่เด้ เดี๋ยวลงไปใจหายวูบวาบพุ้นแหล้ว คันมองวิวแบบกว้างๆ แบบนี้คือสุดยอดเลย แล้วสิพลาดถ่ายรูปได้จังได๋ ชินกรจัดให้ไปอีกหลายรูปจ้า วิวโคตรงาม ท้องฟ้าโคตรเข้ากันเลย แบบทั้งท้องฟ้าสีงาม ข้างล่างสีเขียวสวยจึ้งมาก เบิ่งแล้วเบิ่งอีก ข่อยชวนชินกรนอนนี่จักคืน ชินกรบ่จ้า สิเข้าในเมืองอย่างเดียว อันนี้มาเบิ่งไว้ รอบหน้าข่อยสิขึ้นมาอีก จั่งใดก็ต้องมาพักหม่องนี้ให้ได้ เพราะว่าวิวเขาเจ้าดีแฮงอีหลี บรรยากาศนี่คือที่สุดเลยล่ะ เจ้าเบิ่งเอาติล่ะ เดอะแพนโดล่าคาเฟ่ มีที่พักเป็นลำต่อหมอบแต่แมบอยู่ทางล่างนั่น เจ้าเห็นบ่ นี่ล่ะต้องมานอน เขาเจ้าเฮ็ดทางเดินเชื่อมกันแบบหลายจุดมากเลย แล้วก็หม่องถ่ายรูปหลายแฮง ผู้ใดแบบสายคาเฟ่นี่ห้ามพลาดเด็ดขาด วิวคือดีอีหลีอะ ถ่ายมุมใดก็งาม ถ่ายมุมใดก็สวย คันแม่นเบิ่งยามพระอาทิตย์ตกดินคือสิ โอ้ย ฟินฟินเลยล่ะ นี่ก็มีแดดจักหน่อยอยู่ดิ ฮ้อนนิดนึง แต่ว่าเวลาเฮาย่างเข้าใต้ต้นไม้นี่มันจะเย็นคักอีหลี เนี่ยที่เด็ดมันอยู่นี่ล่ะ ย่างเงียบๆ เข้าไปนั่งเห็นบ่ อ้าย จ้าขึ้นเลย ดาดดากจ้า แต่กับปานนั้นก็ยังนั่งโยโย่ถ่ายรูปอยู่เด้ ต้องได้ทุกมุมอะอีหลี หม่องใดเป็นบ่อนั่งหม่องนี้ บ่เจ้าอย่าไปนั่งเด้อ คือคันนั่งก็ต้องระวัง เพราะว่ามันฮ้อนดาก บาดนี้ก็ย่างเงียบๆ มาอันตรงนี้ หม่องนั่งรูปหัวใจ ก็อยากสิว่าหม่องนี้มันเย็นอีหลี ต้นไม้ต้นนี้มันบังพอดี เย็นกว่าหมู่เลยหม่องนี้ เป็นตานอนเว็นดีคือหยังนี่ แนวต้นไม้เพิ่นหลายเนาะ อยู่สูงแล้วมันก็เย็น คือย่างเข้าไปคือจั่งนั่งในตู้เย็นเลยอีหลี มันเย็นแฮง มุมนี้บ่เจ้าต้องได้นะ นี่มุมนี้ก็สวย จึ้งจึ้งจึ้งแบบโคตรจึ้ง ข่อยว่าข่อยไปทางเลยงามแล้ว มาทางเขาใหญ่เขายายเที่ยงงามกว่าอีหลี โคราชหม่องเที่ยวหลายแฮง แต่ปานนี้ก็ไปยังบ่ทันได้เบิดเด้ มารอบหน้าต้องมาเก็บอีก ชินกรเริ่มบ่ไหวแล้ว ก็สิถ่ายหลายแท้เธอ เอาละพะนะ ห่วย มันบ่ทันได้เบิดหม่องถ่ายอยู่ หม่องถ่ายรูปเขาเจ้าเฮ็ดไว้บักหลาย เก็บให้มันครบซุหม่องก่อนเธอ สิพาเมียอยู่ใจเย็นๆ อยากกลับบ้านแล้ว พุ้นน่ะ บรรยากาศรอบๆ โอ้ย เลิศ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  ชินกรเริ่มหน้าหยูเริ่มบ่ไหวแล้ว เอาละ เอาละ เมียเมียเพิ่นว่า สิบ่ถ่าฮอดข่อยย่างลิดๆ ไปก่อนเลย เนี่ยสิมาให้เบิ่งทางลง ตอนขึ้นบ่ได้ถ่าย ทางลงก็โคตรชันเลย หม่องนี้ชันที่สุดแล้ว เพราะว่ามันต้องขี่ขึ้นเขาไปสูงๆ เนาะ มันจั่งสิได้วิวงามๆ แบบนั้น นี่ก็เป็นทางลงแบบ จวดขนาด ไหลจาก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 ลงไปเลย วิดจากถนนคอนกรีตนี่ไปแล้วก็สิมีแต่อันถนนอันขี้ดินแดงเป็นสูกเป็นสูกไป ลงมาทางล่างแล้วเฮาก็ไปต่อที่อันกังหันลมเขายายเที่ยง เป็นหม่องอันอ่างเก็บน้ำติ หม่องผลิตโรงไฟฟ้าอีหยังนี่ล่ะ ผู้เจ้าเบิ่งขี้ฟ้าบรรยากาศ มื้อนี้แดดแฮงจักหน่อย มันเป็นวันอาทิตย์แล้วคนก็จะหลาย ขนาดแดดแฮงปานนี้คนยังมาปั่นจักรยานบักหลาย แต่ข่อยบ่สู้ พากันย่างมานั่งอยู่ใต้กกบักขาม ก็ถ่ายรูป 4 5 6 7 8 9 10 รูป ว่าใต้กกบักขามนี่เย็นแฮงอีหลี ข่อยหานั่งแต่นำใต้ต้น มีอู่มาแขวนนอนคือสิดีเนาะ เจ้าเบิ่งขี้ฟ้า ป๊าดโคตรงามเลย ข่อยก็ย่างออกไปถ่ายรูปพอส่ำนี้ มารอบหน้าจั่งสิมาปั่นจักรยาน เห็นบ่ ต้องมาอีกเด้รอบหน้า ยังเก็บบ่เบิดเลย นั่งไปนั่งมาหิวข้าว กินข้าวเช้าแต่พูลวิลล่าพุ้นล่ะ จนว่าบ่าย 3 แล้วบ่ทันได้กินข้าว มากินคะน้าหมูกรอบอยู่อันกังหันลมนี่ล่ะ ก็แซ่บอยู่ กินพอให้มันอิ่มท้องนี่ล่ะ มื้อแลงเฮาสิไปต่อ เจ้าเบิ่งล้อรถข่อยติล่ะ ขึ้นเขาลงห้วยบูขี้ดินแดงมา ล้อก็ยังดำคือเก่า ใส่ยางดำของโกก้าเด้อจ้า ข่อยละมักขี้ฟ้า จะแม่นงามแฮง บาดทีนี้สิพากันเข้าไปในเมือง คืนนี้สิไปย่างตลาดเซฟวันกันเนาะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันอีกทีจ้า